โมเดลจาก Blender ตัวเก่าอย่าง สี่จุดศูนย์ นะครับ จะสามารถเปิดได้ใน Blender รุ่นใหม่อย่าง สี่จุดห้าจุดสาม ที่เป็นน้องใหม่ในปีนี้นะครับ ได้หรือเปล่าเนาะคำถามนี้นะครับ ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนน่าจะมีอยู่ในหัวบ้างแล้ว หรือว่าอาจจะแบบมีความกังวลเนาะว่าในกรณีที่เราแบบอยากจะเปลี่ยน Blender ที่เป็นรุ่นใหม่กว่าเนาะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยสมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยอาจจะใช้ Blender สี่จุดศูนย์ หรือว่า สี่จุดหนึ่ง นะครับ ซึ่งมันก็คือเวอร์ชันเก่าเนาะ แต่ด้วยความที่ว่าในใจของเราเนี่ยอยากจะเปลี่ยนเวอร์ชันละ อยากจะใช้ของใหม่บ้างนั่นเอง ก็อาจจะมีข้อกังวลว่าตัวโมเดลเก่าๆที่เราได้สร้างใน สี่จุดศูนย์ หรือว่ารุ่นเก่าๆทั้งหลายเนี่ยจะสามารถเปิดได้ใน Blender สี่จุดห้าจุดสาม ได้หรือเปล่าเนาะ คำตอบก็คือได้นั่นเองเนาะ แล้วก็ในช่วงท้ายคลิปนะครับ ผมก็จะมีข้อคำเตือนหรือว่าแบบข้อควรระวังให้กับเพื่อนๆทราบกันด้วยนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ย ใช่อยู่มันอาจจะเปิดได้ใน Blender รุ่นใหม่เนาะ แต่อาจจะต้องมีข้อควรระวังนิดนึง ซึ่งตรงนี้นะครับ ผมจะบอกแน่นอนในช่วงของท้ายคลิปนั่นเอง โอเค อันนี้ก็จะเป็นโมเดลปัจจุบันของผมเลยเนาะ ซึ่งตอน ตอนนี้เนี่ยก็ต้องเท้าคำเท้าความก่อนว่าโมเดลตัวนี้เนี่ยมันเป็นโมเดลที่ base มาจากโมเดลที่มาจากเวอร์ชันเก่าอย่าง สี่จุดศูนย์ นั่นเอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยเกือบประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าครึ่งหนึ่งเลยเนี่ยมันจะเป็นโมเดลที่ port มาจากรุ่นเก่าเลยเนาะ ก็คือ สี่จุดศูนย์ นั่นเอง แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งที่ผมได้ไม่ได้พูดถึงไปเนาะ ก็คือ เสื้อผ้าอะไรต่างๆเนาะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าคลุมตรงนี้หรือว่าด้านหลังตรงนี้เนาะ อันนี้ก็คือสร้างใหม่หมด และสิ่งที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนเลยก็คือ ถึงแม้จะเป็นแบบโมเดลที่ base มาจากรุ่นเก่าอย่าง สี่จุดศูนย์ หรือ สี่จุดหนึ่ง เนี่ย มันก็ไม่ได้มีแบบพวกป้ายข้อความอะไรเตือนขึ้นมาเลยเนาะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ปกติ แล้วก็เป็นการพิสูจน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนดูด้วยนะครับว่ามันไม่ได้มีปัญหาเนาะ โอเค แต่เพื่อให้แน่ใจ ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเนาะ ผมจะ เปิดโมเดลอีกอันหนึ่งให้ละกันเนาะ ซึ่งมันก็คือโมเดลธงชาติที่มาจาก Blender สี่จุดศูนย์ อันเก่าของผมนั่นเอง อันนี้เนี่ยก็จะเป็นโมเดลแท้ๆเลยจาก สี่จุดศูนย์ เนาะ ไม่ได้มีการแบบใส่อะไรตัดแต่งเหมือนกับโมเดลเมื่อกี้เนาะที่ผมได้เปิดไปนั่นเอง อันนี้เนี่ยก็จะเป็นโมเดลธงชาติ ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนที่ติดตามช่องผมมาสักระยะเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกับโมเดลตัวนี้ละ เพราะผมเคยใช้โมเดลตัวนี้เนี่ยในการสอนทำพวกค่า wind ต่างๆเนาะ ให้มันเป็นแบบเหมือนโดนลมพัดให้ธงมาสะบัดนั่นเองเนาะ สามารถย้อนไปดูได้นั่นเอง โอเค ทีนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าผม setting เนาะ แล้วก็โจทย์ใหญ่ๆก็คือแบบเอาเป็นว่าเรียกว่าปัญหาแล้วกันเนาะ ปัญหาด้วยความที่ว่ามันมาจาก สี่จุดศูนย์ ซึ่งเป็นเวอร์ชันเก่าเนี่ย อาจจะมีคำถามแล้วว่าตัวของ wind หรือว่าค่า setting ที่ผมได้ใส่เข้าไปเนี่ยจะตามมาด้วยหรือเปล่านะครับ คำตอบก็คือ ได้นะครับ ก็อันนี้เนี่ยก็จะเป็นค่า wind เฉยๆเนาะที่ผมได้ใส่เข้าไปก็คือไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้ เป็นการสอนแบบ basic เนาะ ในตอนนั้นก็คือเป็นการใส่ค่า setting ลมต่างๆนั่นเอง โอเค ก็เราจะเห็นว่าธงเขานะครับ ก็จะมีการโบกสะบัดเต็มที่เลยเนาะ ก็คือไม่ได้มีข้อผิดพลาด ไม่ได้มีป้ายคำเตือนอะไรออกมาทั้งนั้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลย อาจจะมี เอฟ พี เอส ที่หลุดออกมาเป็นสีแดงบ้าง แล้วก็เป็นสีขาวบ้างเนาะ ก็ต้องยอมรับก่อนว่าเครื่องผมนะครับ ก็เป็นเครื่องแบบปกติเนาะ ไม่ได้เป็นเครื่องที่สำหรับงาน ทรี ดี จ๋าเลยนั่นเอง ก็อาจจะมีหลุดบ้างนิดหน่อย ซึ่งก็ไม่เป็นไร โอเค ก็ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ มาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วเนาะ ก็คือข้อควรระวังที่ผมได้สัญญาไว้ว่าจะต้องพูดนั่นเองเนาะ ก็คือจะพูดหมดเลยนั่นเอง เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเพื่อความปลอดภัยกับเพื่อนๆนั่นเองเนาะ ในกรณีที่เราได้กดเซฟเนาะ โอเค เดี๋ยวหยุด Run Animation แป๊บนึงก่อน ในกรณีที่เราแบบอยู่ใน Blender สี่จุดห้าจุดสาม เนาะ อย่างเช่นเราเอาโมเดลจาก สี่จุดศูนย์ ย้ำนะครับว่า สี่จุดศูนย์ เนาะ มาเปิดในโมเดล สี่จุดห้า ใน Blender สี่จุดห้าจุดสาม เนาะ ด้วยความที่ว่า โอเค เราพอใจละ เรามีการปรับแต่งอะไรเพิ่มเติมเนาะ เราอาจจะกดเซฟเข้าไป ซึ่งตรงนี้เนี่ยแน่นอนเลยว่ามันจะกลายเป็นไฟล์ของ Blender สี่จุดห้าจุดสาม ไปแล้วนั่นเอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะกลายเป็นปัญหานะครับ ในกรณีที่เราจะเอาโมเดล สี่จุดห้าจุดสาม ตัวเนี้ยไปเปิดในโมเดล เออไม่ใช่ Blender สี่จุดศูนย์ เนาะ เมื่อกี้ขออภัยด้วย มันก็จะเกิดปัญหาเนาะ คือการขึ้นของป้ายคำเตือนต่างๆเนาะ ที่บอกว่าตัวของโมเดลที่เราเอามาใส่นี้เนี่ยใน Blender สี่จุดศูนย์ นะครับ มันก็จะมีแบบบอกว่าไม่เสถียรหรือว่ามีปัญหาบางอย่าง อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการอัปโหลดไปยัง Engine อื่นได้นั่นเอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราอาจจะต้องระวังวิธีการแก้ง่ายๆนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นเสริมจากทางผมไปเนาะ ก็คือแยกสองไฟล์ไปเลย ไฟล์ที่หนึ่งคือไฟล์ของ สี่จุดศูนย์ และไฟล์ที่สองคือ สี่จุดห้าจุดสาม ถ้าสมมุติว่าเรามีโมเดลธงชาติหรือโมเดลอื่นๆนั่นแหละ ที่มาจากเวอร์ชันรุ่นเก่าอย่าง สี่จุดศูนย์ นะครับ และสมมุติว่า เออ เราตัดสินใจแล้วว่าเราจะใช้ให้โมเดลตัวนี้เนี่ยกลายเป็นโมเดล สี่จุดห้าจุดสาม ไปเลยละกัน ซึ่งตรงนี้เนี่ยเพื่อความปลอดภัยแล้วกันนะ ผมจะขอแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ไม่ต้องกดไปที่ Save เนาะ กดไปที่ Save As เอาเพื่อสร้างไฟล์ใหม่ที่สำหรับ สี่จุดห้า สี่จุดห้าจุดสาม โดยที่เราจะคง สี่จุดศูนย์ เอาไว้นั่นเอง Save As เอาไว้ แล้วก็พิมพ์ชื่ออะไรต่างๆได้เลยเนาะ แล้วแต่ว่าเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ห้า ละกัน แล้วก็กด Save As ไปได้เลย ทีนี้นะครับเราก็เสร็จเรียบร้อยละ โอเค อันนี้ก็เรียบร้อยละสำหรับคลิปในการให้คำตอบนะครับว่าโมเดลที่มาจาก Blender รุ่นก่อนเนี่ยสามารถเปิดได้ใน Blender สี่จุดห้าจุดสาม ที่เป็นรุ่นใหม่น้องใหม่ไฟแรงแบบนี้ได้หรือเปล่านะครับ ก็ถือว่าได้เนาะ ในส่วนของคำเตือนผมก็ได้พูดไว้แล้วนั่นเอง สำหรับใครที่อาจจะฟังไม่ทันก็สามารถย้อนกลับไปได้ได้นะครับ สำหรับในวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ